สวัสดีครับ และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Philosophy Unveiled พอดแคสต์ที่เราจะสำรวจลึกลงไปในความคิดของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบปรัชญา หรือเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางในโลกแห่งปรัชญา เราหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโลกนี้ในมุมที่แตกต่างออกไป ถ้าคุณไม่ใช่คนที่มีหัวทางศิลปะ คุณคงไม่ค่อยคิดอะไรมาก เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับสี เพื่อแก้ปัญหานั้น นี่คือคำถามสำหรับให้คุณลองไตร่ตรองดู คุณอยากถูกบรรยายว่าเป็นสีชมพู หรือสีเทา สีม่วงกับสีน้ำตาล สีไหนหอมกว่ากัน สีเหลืองกับสีแดง ถ้าสู้กันใครจะชนะ สีน้ำเงินกับสีขาว สีไหนจะเป็นแขกงานเลี้ยงที่ดีกว่า สีไม่ได้เป็นเพียงแค่เฉดสีให้เราดู แต่มันยังมาพร้อมกับความสัมพันธ์ อุปมาอุปไมย และอารมณ์ สีส่งผลต่อทัศนคติที่เรามีต่อทุกประสบการณ์ และผู้คงแก่เรียนที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจังเป็นคนแรกๆ ก็คือ JohannWolfgangVonGoethe Goethe มองว่าหนังสือเล่มหนาเรื่อง Theory of Colours ซึ่งตีพิมพ์ในปี 1810 เป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขา เนื้อหาส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้เป็นความพยายามที่จะโต้แย้งทฤษฎีเกี่ยวกับแสงของนิวตันอย่างไม่ถูกต้อง แต่พร้อมกันนั้นมันก็มอบสารานุกรมที่บอกว่าสีมีความหมายอย่างไรต่อมนุษย์ให้กับเราด้วย Goethe ได้ชื่อว่าเป็นนักเขียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกภาษาเยอรมัน หนังสือเรื่อง Theory of Colours ของเขาเขียนด้วยสำนวนที่สวยงามและเต็มไปด้วยตัวอย่างอันสละสลวย ว่าสีสันสามารถกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกและสื่อถึงสิ่งต่างๆได้อย่างไรบ้าง ตัวอย่างเช่น สีแดงให้ความรู้สึกอันตรายและโอ่อ่า สีทองมีความสงบ สดใส และตื่นเต้นอย่างนุ่มนวล สีน้ำเงินให้ความรู้สึกหนาวเย็น และทำให้นึกถึงร่มเงา Goethe บอกว่าห้องสีน้ำเงินจะดูกว้างกว่า แต่ก็ทำให้รู้สึกว่างเปล่าและเย็นยะเยือกด้วย พูดง่ายๆก็คือเป็นหลักฮวงจุ้ยส่งตรงจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตในศตวรรษที่ 19 นั่นเอง ภาษาอังกฤษมีคำเรียกสีที่เป็นชื่อสีจริงๆ เพียง 11 คำ เช่น เขียว เทา แดง และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนคำเรียกอื่นๆที่เหลือ ล้วนมีที่มาจากวัตถุบางอย่าง เช่นสีเบอร์กันดี้มาจากไวน์เบอร์กันดี้ สีซีเปียมาจากถุงน้ำหมึกในตัวหมึก สีอัมพันธ์ สีเทอร์ควอยซ์ สีทับทิม และสีหยก ล้วนเป็นชื่อที่ได้มาจากอัญมณี สีชมพูมาจากดอกไม้เพียงไม่กี่ชนิด และแม้แต่สีส้มก็ยังมาจากชื่อผลไม้ เมื่อมองในแง่นี้ก็จะเห็นว่าคำเรียกสีในภาษาอังกฤษส่วนใหญ่แล้วเป็นคำอุปมาอุปไมย จึงไม่แปลกที่มันจะถูกใช้เชื่อมโยงกับอารมณ์ ความรู้สึก และประวัติศาสตร์ แต่ละวัฒนธรรมจะมีการจำแนกสีที่ต่างกัน และแม้แต่คนที่อยู่ในวัฒนธรรมเดียวกัน ก็อาจจะเห็นไม่ตรงกันได้ เวลาเจอเฉดสีที่มีความกำกวม คุณสามารถบอกความแตกต่าง ระหว่างสีแดงเลือดหมู กับสีแดงเลือดนกได้หรือเปล่า แล้วสีอาชูกับสีไซอันล่ะ น่าสนใจว่าเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบ แยกแยะสีได้ไม่เก่งจนน่าตกใจเลยทีเดียว เห็นได้ว่าแม้แต่สีเองก็ยังหนีไม่พ้นนักปรัชญาน่ารำคาญพวกนี้ จิตใจของเราเชื่อมโยงสีสันในโลกเข้ากับอารมณ์และความรู้สึก จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทุกชั่วขณะที่เราได้สัมผัสกับสิ่งต่างๆ ล้วนต้องถูกประมวลผ่านอคติเกี่ยวกับสีของเราทั้งสิ้น เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าทำไมคนเราถึง associate หรือเชื่อมโยงสีเข้ากับอารมณ์นะครับ ทีนี้ผมอยากจะเล่าถึงประสบการณ์ของผมแล้วกันที่อาจจะเคยรู้จักคนคนหนึ่งครับที่มองเห็นสีในรูปแบบที่ต่างจากคนทั่วไป คุณอาจจะเคยได้ยินนะครับเกี่ยวกับภาวะที่เรียกว่า dyslexia นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกอธิบายว่าเป็นความยากลำบากในการอ่านและเขียน แต่จริงๆแล้วครับมันก็มีมิติที่ซับซ้อนกว่านั้นมากเลยนะครับ พื้นฐานเนี่ย dyslexia เป็นภาวะทางการเรียนรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลของสมอง ซึ่งส่งผลต่อการอ่าน การเขียน และบางทีก็การสะกดคำ แต่บางคนครับที่เป็น dyslexia เนี่ยก็ยังมีประสบการณ์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการมองเห็นสีในแบบที่ต่างออกไปด้วยนะ บางคนสามารถเห็นสีได้เมื่ออ่านคำหรือตัวอักษร ต้องเน้นย้ำแบบนี้นะครับว่า dyslexia เนี่ยไม่ใช่ข้อบกพร่องในความฉลาด หรือว่าความสามารถทางปัญญานะครับ แต่อาจจะมองได้ว่าเป็นวิธีการที่สมองเนี่ยทำงานแตกต่างออกไป สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับ dyslexia นะครับก็คือการที่สมองประมวลผลข้อมูลทางสายตา แตกต่างจากคนอื่นๆ บางคนที่เป็น dyslexia รายงานว่าตัวอักษรและคำสามารถปรากฏเป็นสีต่างๆ หรือการอ่านตัวอักษรเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจ หรือในบางคนนะครับที่มี visual dyslexia นะครับอาจพบว่าแสงสว่างและสีสันเนี่ยมีผลต่อการรับรู้และการอ่านของพวกเขา การใช้แว่นตาสีหรือกระดาษสีเนี่ยสำหรับการอ่านสามารถช่วยให้การมองเห็นคำชัดเจนขึ้น และลดความสับสน สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจในคนคนนี้ด้วยนะ ก็คือบางคนที่มีอาการ dyslexia เนี่ยยังประสบกับสิ่งที่เรียกว่า synesthesia ครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มีการกระตุ้นของประสาทสัมผัสใดสัมผัสหนึ่ง แล้วมันส่งต่อไปยังสัมผัสอื่นพร้อมๆกัน ตัวอย่างที่รู้จักกันดีนะครับ ก็คือคนที่สามารถมองเห็นสีจากเสียงได้ หรือพิเศษไปกว่านั้นครับ มองเห็นสีในคนได้ ในบางสำนักนะครับอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าออร่าซึ่งก็สะท้อนถึงพลังงานและก็อารมณ์ของคนรอบๆตัวนั่นเองคนแบบนี้เราเห็นเป็นสีฟ้าแฮะคนแบบนี้เป็นสีเขียวแก่แฮะเอ๊ะคนนี้เป็นสีแดงคนนี้เป็นสีชมพูเลยซึ่งอาจจะพออธิบายได้นะครับเพราะบางทีเนี่ยเวลาเราเจอคนใหม่ๆหรือว่าบางทีเราเห็นเพื่อนเราเนี่ยแหละบางทีเราก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ส่งออกมาจากเขาเลยใช่ไหมครับว่าอาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้นะคุณอาจจะไม่ได้เห็นเป็นสีแต่เห็นว่าเฮ้ยคนคนนี้ให้ความรู้สึกอุ่นใจคนคนนี้ให้ความรู้สึกน่ากังวลคนคนนี้ให้ความรู้สึกน่ากลัวแปลกๆมันเหมือนมีพลังงานบางอย่างเนาะที่เราสามารถสัมผัสได้จากคนที่ต่างๆกันไปและไม่ว่าคุณจะมีภาวะที่เป็นดิสเล็กเซียหรือไม่เราทุกคนนะครับต่างมีแนวโน้มที่จะเชื่อมโยงสีเข้ากับอารมณ์อยู่แล้วเพราะสีเนี่ยไม่ใช่แค่สิ่งที่เรามองเห็นแต่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกและตอบสนองออกมาด้วยสีมีพลังในการกระตุ้นความรู้สึกเชิงลึกในระดับที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดด้วยซ้ำนะครับและการที่บางคนสามารถเห็นสีในขณะที่คนอื่นไม่เห็นเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของวิธีการรับรู้ที่หลากหลายและซับซ้อนมันเปิดโอกาสให้เรามองเห็นเลยนะครับว่าโลกนี้ยังมีอะไรเยอะเลยและแม้แต่ร่างกายของมนุษย์หรือว่าวิธีการประมวลผลของมนุษย์เนี่ยถึงแม้เราจะเป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราทุกคนล้วนมีสิ่งที่แตกต่างกัน ขอบคุณที่รับฟัง EP นี้นะครับและหวังว่า EP นี้คงจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องของ Theory of Colors นะครับหรือว่าสีมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะเพิ่มเติมเข้าไปแล้วก็เข้าใจคนที่มีอาการ dyslexia มากขึ้นรวมไปถึง synesthesia นะครับว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติไม่ใช่ข้อบกพร่องอะไรเลยนะแต่มันเป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความสร้างสรรค์และการรับรู้ที่มีเอกลักษณ์ด้วยซ้ำเปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับในมุมของผมเนี่ยผมรู้สึกประทับใจมากถ้าชอบตอนนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณฟังได้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ